สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องการเปลี่ยนไส้หมึกปากกาของปากกายี่ห้อ parker นะครับ parker ตัวนี้เป็นรุ่น IM Ballpen นะครับหรือปากกาลูกลื่น IM นะครับซึ่งเป็นรุ่นที่ขายดีตลอดกาลครับเราจะมีการเปลี่ยน generation ตลอดนะครับเปลี่ยนวัสดุเปลี่ยนบ้างรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับแล้วก็น้ำหนักจะเบามากเลย นะครับเมื่อเทียบกับรุ่นเก่านะครับแล้วก็นี่คือผมจะหมุนให้ดูนะครับตัวนี้เป็นชิปเป็นแหนบใหม่นะครับ แต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ละ generation ตัวนี้เป็น generation ใหม่นะครับแหนบจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็นี่ปากกาหมุนทรงจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมชัดเจนไหมเดี๋ยวผม นี่ครับปากกาจะเป็นทรงแบบนี้นะครับชัดเจนนะครับแล้วก็ ตัวนี้เป็นปากกาลูกลื่นเพราะฉะนั้นผมจะมาเท้าความเรื่องปากกาลูกลื่นก่อนปากกาหมึกของ parker นะครับจะมีอยู่3แบบด้วยกันนะครับ1ก็คือหมึกลูกลื่นนะครับตัวนี้นะครับ2คือหมึกเจล3คือหมึก rollerball หรือหมึกซึมนะครับ หมึกลูกลื่นตัวนี้สามารถเปลี่ยนเป็นหมึกเจลได้นะครับเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นหมึกเจลดูกันหมึกนะครับวิธีการดูหมึกนะครับให้ดูที่หัวของตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินสีดำสีน้ำเงินสีดำนะครับแล้วก็ดูที่หัวของหมึกครับว่าจะเป็นรุ่น M หรือรุ่น F ให้ดูที่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวให้ดูที่รุ่น M นะครับถ้าเป็นรุ่น M จะอยู่ที่ 1.0 นะครับรุ่น F นะครับ อันนี้ผมก็นี่เป็นแพ็กเกจใหม่เหมือนกันผมยังไม่หยิบมาดูอันนี้แพ็กเกจใหม่นะครับ รุ่น M รุ่น F นะครับส่วนตัวนี้เป็นปากการุ่นเจลนะครับจะมี2สีสีน้ำเงินกับสีดำนะครับเนี่ยจะเขียน.7 .55 นะครับแล้วก็ Made in France นะครับส่วนตัวนี้เป็นรุ่น Rollerball ครับคือหมึกซึม Made in France เหมือนกันรุ่น F 0.5 แต่ไม่สามารถใช้ในรุ่นนี้ได้เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น ballpen นะครับเดี๋ยวผมลองเปลี่ยน จากหมึกธรรมดาเป็นหมึกเจลดูแล้วกันนะครับวิธีการเปลี่ยนนะครับก็ ค่อยๆถอดนะครับเพราะว่ามีสปริงต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราหมุน สปริงก็หมุนสปริงเนี่ยจะมีสปริงผมบอกว่าเนี่ยสปริงเด้งดึงเด้งดึงเนี่ยครับ ตัวนี้เป็นรุ่น M นะครับที่มากับเครื่องนะครับผมจะเปลี่ยนเป็นรุ่น เนี่ยเวลาใส่นะครับต้องใส่ให้ลงล็อกนะครับเนี่ยล็อกเข้าสปริงหัวจะออกง่ายเดี๋ยวผมลองให้ดูครับชัดเจน ใส่ลงล็อกสปริงหัวจะออกได้นะครับเนี่ยเราก็หมุนกลับคืนนะครับ นะครับ เรามาดูตรงนี้ส่วนวิธีการเขียนนี่เราก็เทปมาเยอะแล้ววันนี้ตัวนี้เป็นหมึกเจลครับหมึกเจลรุ่นเดียวกันครับ นี่ GEL นะครับ นี่หมึกเจลนะครับตัวนี้หมึกเจลเหมือนกันนะครับลักษณะปากกานี่หมึก M นะหมึก F นะครับหัวจะเป็น 0.8 จะเป็นแบบนี้นะครับ M จะเป็น 1.0 นี่คือปากกาลูกลื่นนะครับลูกลื่นคือของตัวนี้นะครับ ของตัวเนี้ยครับ F กับ M นะครับแต่ว่า F นี้ผมเอาออกไปใช้ข้างนอกนะครับตัวนี้เป็น M นะครับเป็น 1.0 นะครับแล้วข้างบนนี้จะเป็นเจลทั้งคู่เลยก็คือไอ้ด้ามเนี่ยทั้งคู่เลย2อันนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาวัดไซส์กันนิดนึงไซส์ของปากกาตัวนี้นะครับ เป็นน้ำหนักที่ดีแล้วก็เบาเบารุ่นเก่าเยอะนะครับเพราะว่าเป็นเปลี่ยนวัสดุในการใช้งานให้มันเบาครับ เดี๋ยวดูด้ามไซส์ครับด้ามไซส์นี่อยู่ที่ 11 มิลครับ จุด4มิล 11.4 มิลก็เท่ากับ1เซนจุด1นะครับ แล้วก็ด้ามความยาวนะครับอยู่ที่ ผมจะปิดหัวแป๊บนึง ด้ามความยาวนะครับอยู่ที่ 13.5 ครับ 9 ก็คือ 135 9 มิลก็คือ 13.5 เซนนะครับ แล้วก็มาดูที่น้ำหนักนะครับ น้ำหนักตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย อยู่ที่ 22 ครับ ถือว่าเบามากเลยนะครับ เพราะเขาเปลี่ยนวัสดุแล้ว วัสดุให้เบาขึ้นครับ เพราะเดิมทีนี้จะหนักมากนะครับ ปากการุ่นประมาณ 30 ตัวเลขว่า 3 ผมจำได้ 30 กว่าๆแล้วครับ แต่เป็นรุ่นอีก generation เก่านะครับ ตอนนี้เหลือรุ่นใหม่เหลือ 22 เท่ากับเบาพกพาง่ายนะครับ 22 นี่ถือว่าเบามากนะครับ เบาพอกับลามี่แหละครับ เบาเท่าลามี่ครับ มาลามี่ก็ประมาณ 22 เหมือนกันแต่ต่างที่ตัวเลขนิดนึง ตัวลงท้ายนิดนึงนะครับ ผมขออนุญาตเปลี่ยนปากกาคืนนะครับ เปลี่ยนไส้คืนนิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี่ อันนี้ นี่นะครับ นี่จะส่งลูกค้า ก็เวลาแพ็กเกจมานะครับ อย่าลืมนะครับว่า ข้างกล่อง <coughs> ถ้าสั่งจากของบริษัท penbrandname นะครับ ก็จะมีนี่มีตาประทับชัดเจนนะครับ เพราะกล่องรุ่นใหม่จะไม่มีตาประทับแล้วนะครับ เพราะว่าเขาให้ลงทะเบียนที่ เว็บไซต์ Parker นะครับ นี่นะครับ นี่คือปากกาพร้อมกล่องห่อของขวัญนะครับ ใครมีคำถามอะไรก็สามารถโพสต์ที่ใต้กระทู้ได้เลยนะครับ ใต้โพสต์นะครับ เดี๋ยวผมจะตอบคำถามให้ถ้าผมทราบนะครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ